มาดูเรื่องราวซึ่งเกิดขึ้นไปทั่วโลกและเป็นข่าวใหญ่นะคะ กรณีเหยื่อไวรัสมัลแวร์เรียกค่าไถ่ วอนนาครายค่ะ ซึ่งตอนนี้มีรายงานออกมาจากยูโรโพลนะคะว่ามีคนที่ได้รับผลกระทบมากกว่า สองแสน รายใน หนึ่งร้อยห้าสิบ ประเทศค่ะ แล้วตอนนี้หลายประเทศกำลังเร่งหามือหาแนวทางในการรับมือเป็นการด่วนค่ะ ทางผู้อำนวยการยูโรโพลนายร็อบเวนไรท์ค่ะให้สัมภาษณ์กับสถานีโทรทัศน์ ไอ ที วี ของอังกฤษบอกว่าในกลุ่มผู้ที่ได้รับผลกระทบมากกว่า สองแสน ราย จำนวนมากเป็นธุรกิจซึ่งรวมถึงบริษัทขนาดใหญ่ และคาดว่าจำนวนผู้ที่ได้รับผลกระทบจะเพิ่มสูงขึ้น เมื่อบริษัทต่างๆเปิดทำงานในเช้าวันจันทร์ และเขายังเตือนนะคะว่าถึงแม้ภาคบริการสุขภาพในหลายประเทศมีความเสี่ยงเป็นพิเศษที่จะได้รับผลกระทบจากไวรัสเรียกค่าไถ่ที่ว่านี้ แต่ทุกองค์กรก็ควรให้ความสำคัญกับการรักษาความมั่นคงปลอดภัยทางไซเบอร์ และอัปเดตระบบค่ะด้านศูนย์วิจัยความปลอดภัยไซเบอร์ของอังกฤษออกมาเตือนว่าอาจจะเกิดการโจมตีทางไซเบอร์ด้วยมัลแวร์เรียกค่าไถ่อีกครั้งหนึ่งในวันนี้ และให้คำแนะนำให้บริษัทต่างๆ อัปเดตระบบความปลอดภัยคอมพิวเตอร์ใหม่โดยเร็วที่สุด ท่ามกลางกระแสความกังวลว่ามัลแวร์เรียกค่าไถ่อาจจะมาในรูปแบบใหม่ค่ะ
ค่ะ ซึ่งเหตุการณ์โจมตีนี้นะคะ ก็สร้างความเสียหายต่อสำนักงานบริการสุขภาพแห่งชาติของอังกฤษ หรือว่า เอ็น เอช เอส ด้วย จนถึงขั้นส่งผลกระทบต่อการให้บริการของโรงพยาบาลต่างๆ ทั่วประเทศ แต่ว่าล่าสุดคุณผู้ชม ระบบคอมพิวเตอร์ของ เอ็น เอช เอส นั้นสามารถกลับมาให้บริการตามปกติได้เกือบทั้งหมดแล้วนะคะ แต่ว่าการโจมตีครั้งนี้ค่ะ ถูกสกัดได้โดยฝีมือของนักวิจัยด้านความปลอดภัยไซเบอร์อังกฤษ เขาใช้นามแฝงใน Twitter ว่า MalwareTech นะคะ ซึ่งก็พบวิธีสกัดการเผยแพร่กระจายของมัลแวร์นี้แบบบังเอิญค่ะ MalwareTech เปิดเผยด้วยนะคะว่าสังเกตรูปแบบการทำงานของ WannaCry และก็พบว่ามัลแวร์ตัวนี้ติดต่อเข้าไปยังเว็บ address หนึ่งที่ยังไม่ได้มีการลงทะเบียนทุกครั้ง เพื่อเตรียมเข้าไปโจมตีคอมพิวเตอร์เครื่องใหม่ทำให้เขานั้นตัดสินใจจ่ายเงินไปถึง แปด ปอนด์หรือว่าราวๆ สามร้อยห้าสิบ บาทค่ะ คือลงทะเบียนแล้วก็ไปซื้อโดเมนเนมนี้มาเป็นของตัวเอง แต่ว่าทันทีที่เขาลงทะเบียนนะคะ โดเมนเนมก็รหัสนี่ทำลายตัวเองไปค่ะ เรียกกันว่า Kill Switch แฝงอยู่ในรหัสของมัลแวร์ที่เกิดการทำงานขึ้น ก็ทำให้ WannaCry นั้นหยุดการเผยแพร่กระจายตัวลงแบบปริยายด้วยนะคะ คุณผู้ชม MalwareTech คาดการณ์นะคะว่ามีผู้ได้รับผลกระทบจากมัลแวร์ WannaCry ทั่วโลกเลยค่ะ โดยรัสเซียนะคะ เดือดร้อนมากที่สุดตอนนี้ สองหมื่นห้าพัน กว่าราย ตามติดมาด้วยจีนค่ะ ติดไวรัสนี้ไปนี่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่าราย ไต้หวันอีกประมาณ ห้าพันห้าร้อย กว่าราย สหรัฐประมาณ สามพัน รายนะคะ เกาหลีใต้ก็ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ราย เช่นเดียวกันกับฝรั่งเศสค่ะ
ค่ะบรรดาผู้เชี่ยวชาญค่ะบอกว่าความสำเร็จของ MalwareTech นั้นเป็นเพียงแค่แนวทางในการหยุดยั้งการแพร่ระบาดของ WannaCry ทั่วโลก แต่ไม่สามารถแก้ไขความเสียหายที่เกิดขึ้นกับระบบคอมพิวเตอร์ที่ถูกมัลแวร์นี้โจมตีไปแล้ว แล้วก็เตือนค่ะว่าในอนาคตอาจจะมีมัลแวร์เรียกค่าไถ่ในลักษณะเดียวกันออกมาโจมตีอีกอย่างแน่นอน และจะไม่สามารถหยุดยั้งได้ด้วยวิธีเดิม ตอนนี้หลายประเทศที่ได้รับผลกระทบต่างก็หาทางรับมือปัญหาระบบที่เกิดขึ้นโดยทางกระทรวงมหาดไทยของรัสเซียค่ะแถลงการว่าคอมพิวเตอร์ของกระทรวงบางส่วนถูกโจมตีจากไวรัสกำลังพยายามแก้ไข นอกจากนั้นยังมีรายงานว่าระบบการธนาคาร ระบบรถไฟของรัสเซียก็เจอไวรัสเล่นงาน ถึงแม้ตอนที่ตรวจสอบเนี่ยนะคะจะยังไม่เจอปัญหาอะไรก็ตามทีส่วนในจีนศูนย์กลางเหตุฉุกเฉินทางอินเทอร์เน็ตแห่งชาติของเครือข่ายสารสนเทศของจีนค่ะได้ส่งคำเตือนไปถึงมหาวิทยาลัยต่างๆเรื่องการโจมตีทางไซเบอร์แนะนำให้ user อัปเดตโปรแกรมความปลอดภัยของ Windows ขณะที่มหาวิทยาลัยฝูต้านในนครเซี่ยงไฮ้รายงานบอกว่ามีคอมพิวเตอร์ของคณะต่างๆติดเชื้อไวรัสตัวนี้ส่วนที่อินโดนีเซียค่ะมีรายงานว่าโรงพยาบาลใหญ่สองแห่งได้รับผลกระทบจากไวรัสนี้ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเกิดปัญหาติดขัดในทะเบียนคนไข้และการค้นหาประวัติคนไข้และคาดว่าต้องเจอคิวยาวเหยียดในช่วงตลอดหลายวันที่ผ่านมานี้ค่ะ
นี่แหละค่ะท่ามกลางที่ไวรัสเรียกค่าไถ่กำลังระบาดกระจายไปแบบทั่วโลกแบบนี้คุณผู้ชม บริษัทยักษ์ใหญ่ของโลกนะคะอย่าง Microsoft เขาก็ออกมาระบุว่าเหตุมัลแวร์เรียกค่าไถ่ระบาด หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ประเทศทั่วโลกนี่ถือเป็นเครื่องเตือนรัฐบาลประเทศต่างๆด้วยว่าอย่าไปเก็บข้อมูลที่มีความเสี่ยงทางคอมพิวเตอร์ไว้ไม่เช่นนั้นนี่จะถูกเหล่าบรรดาแฮกเกอร์นำมาใช้สร้างความเสียหายได้เหมือนกันนะคะโดยฝั่งของประธานและก็หัวหน้าฝ่ายกฎหมายของ Microsoft ค่ะนายแบรด สมิธนะคะเขียนเตือนในบล็อกเกอร์บอกว่ารัฐบาลประเทศต่างๆควรจะถือว่ามัลแวร์เรียกค่าไถ่ครั้งนี้นี่ถือว่าเป็นเหตุการณ์เตือนใจครั้งใหญ่ละค่ะและควรฉวยประโยชน์จากสิ่งที่รัฐบาลพัฒนาขึ้นมากรณีนี้ก็คือรหัสของสำนักงานความมั่นคงแห่งชาติหรือว่า เอ็น เอส เอ ของสหรัฐที่ตกไปอยู่ในมือของแฮกเกอร์นะคะนี่ต้องบอกค่ะว่าเป็นอันตรายเทียบเท่ากับการที่จรวดโทมาฮอคของกองทัพสหรัฐถูกขโมยเลยก็ว่าได้นะคะ
ค่ะแล้วคือเขาก็แนะนำเพิ่มเติมนะคะว่ารัฐบาลของประเทศต่างๆควรมีระเบียบในการดูแลโลกไซเบอร์ไม่ต่างจากการดูแลอาวุธในครอบครองค่ะหัวหน้าฝ่ายกฎหมายของ Microsoft ยังบอกด้วยว่าบริษัทกำลังรณรงค์ให้มีอนุสัญญาเจนีวาดิจิทัลกำหนดให้รัฐบาลของประเทศต่างๆรายงานความเสี่ยงทางคอมพิวเตอร์แก่บริษัทที่ติดต่อด้วยมากกว่าที่จะแค่เก็บจำหน่ายหรือว่าฉวยประโยชน์จากความเสี่ยงเหล่านี้แล้วก็ขอให้คำนึงถึงอันตรายที่จะเกิดขึ้นกับพลเรือนหากความเสี่ยงนี้ถูกนำไปฉวยประโยชน์ค่ะนี่เป็นการอัปเดตเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาหลายคนก็กังวลนะคะว่าถ้าเกิดมีมัลแวร์รุ่นใหม่ออกมาความเสียหายนี้อาจจะเกิดขึ้นแล้วก็หนักหน่วงมากกว่านี้ค่ะ